เล่นเป็นนางคงใครๆก็รู้ ว่า ดูที่ดู วันที่เจ็ด ไม่ใช่ลูกหลานของอาจารย์จะเด็ดถึงจะเหนื่อยเหน็ด นะพี่ เรื่องสายเรื่องเด็กดูเองไม่ได้เรื่องสายเรื่องเด็กดูเองไม่ได้ถ้าได้เป็นร้อย รันดี
โอ้โหนึกว่าเป็นลมอยู่หน้าเวทีซะแล้ว
แม่ พอมาถึงมานานแล้วเป็นนางเอกเลยสิท่าเห็นหน้าหนูมานางเอกไอ้พ่อ ตายฉันเองนะคะมีชื่อว่าดวงพรมีลูกสาวชื่อว่าดวงใจ แต่ดูสิไม่รู้เวรกรรมอะไรของฉันมีลูกอยู่คนหนึ่งชื่อว่าไอ้โลก สติสตางค์ไม่ค่อยเหมือนใครปัญญาอ่อนบ้าบ้าบอๆไม่รู้เวรกรรมอะไรของฉันทุกวันนี้นะคะฉันมีอาชีพเก็บเงินกู้ปล่อยเงินกู้ทั่วราชอาณาจักรไม่แพงหรอกค่ะดอกละสองร้อยอุ้ยทุกวันนี้สบายใจค่ะเงินทองไม่รั่วไหลไปไหนแต่เกลียดอยู่คนหนึ่งคือคนสวนชื่อว่าไอ้ยอด ฉันก็เกลียดมันเพราะมันอ่ะเป็นคนจนฉันน้ำหน้ามันนะ แต่ก็ช่างเถอะนะแม่เนาะถ้าขาดมันสักคนเนี่ยฉันก็คงจะแย่ไม่มีใครทำสวนให้ฉันแน่ๆเลย
นะครับอยู่ฝั่งประตูเข้ากาดเจ้า
อ้าว อีหนู
นะครับ กลมกล่อมนะครับ
นั่นลูก
ไปแล้วก็กินเลยนะครับ
อะไรเนี่ย ลูกไว เจ้า หน้าแม่อยู่ที่ลูก
คนเดินเป็น
ก็ไวตามอีแม่อะ ตายแล้ว ดูสิ อีหนู เจ้า อันนี้ดอกอะไรนะลูก
ต้องการของกินของว่างนะครับต้องการเครื่องต้องการน้ำต้องการรองเท้านะครับหรือว่ารองเท้าเก่ารองเท้าใหม่รองเท้ามือสองนะครับ
ดอกอะไร เหน็บไว้อยู่ในรู นั่นดอกอะไร เหน็บไว้อ้าว ฉันจะเป็นลม
ทองแต่ละ
ตาย
ไป
ฮะ หยาบคาย
ตะกร้ามือนี่ก็มีอะไรก้าปักก็มีนะครับใหม่ๆดูแล้วใหม่ๆอยู่นะครับ
ตา ย ในวัดในวานนะเนี่ย
รองเท้ามือสองสภาพดีสมกับราคานะครับใช้การใช้งานได้แน่นอนบอกว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาทำการทำงานนะครับรองเท้ามือสองสภาพดีราคาถูกราคาถูกนะครับบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เจริญสุขเถอะลูก อ่ะ เนี่ย คนมันจะดังมันย่อมมีอุปสรรคเสมอ เออจ้าแม่กิ
อยู่หน้าทองกับปีดูเลขหน้าอำเภอดูเลขแล้วก็เยื้องไปตัง
ม ตาย อีหนู แม่ว่าหนูมานั่งกับแม่ข้างบนดีกว่าไหมลูก
ลักกะพีนะครับ ตังข้ามกับโรงแรมเมืองไทยเนี่ยมันก็มีนะครับ
แม่ ไปนั่งตรงนู้นเลย
ที่ห้างเจ้านะครับรองเท้ามือสอง และก็เสื้อผ้ามือสองนะครับสภาพดีมีหลายเจ้าครับที่มีเสื้อผ้า
ถามจริงๆเถอะ แม่ แม่ถามหนูจริงๆเถอะลูก
สภาพมือสองเป็นของเป็นเป็นของประจายเข้าประตูอำเภอรับเหนือนี่ก็มีนะครับ
หนูตั้งใจเกิดไหมลูก
ก็ไม่รู้อีแม่ตั้งใจแปลก
เสื้อผ้ามือสองสภาพดีนะครับ
จ๋า คือว่าตอนกลางวันไม่ได้พักผ่อน
บริการพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ถนนคนเดินเศรษฐกิจพอเพียงยางเดินของเรานะครับขอบคุณวันนี้นะ
คือว่า ไป ไปเด็ดลูกลำไย
อ๋อไปไซลำไยโอ้โหตาย
ครับ สนใจก็แวะดูแวะชมได้นะครับชอบแบบไหนสไตล์ไหนยังไงนะครับก็เลือกซื้อเลือกต่อได้นะครับ
คือว่าไม่ได้พักผ่อนว่าตอนเย็นว่าจะกลับมาพักผ่อน ยิ่งไม่ได้พักผ่อนใหญ่เลยจ้ะแม่
ก็มาเล่นลิเกจ้ะแม่
ถ้าเป็นฉันเป็นหัวหน้านะฉันไม่หาแกมาเล่นหรอกเนี่ย
มันเป็นไงแม่
รูปร่างแกอย่างนี้ฉันไม่หาแกมาเล่นหรอก
ทำไม
ดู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 เขียนคิ้วสินะ ตาย
มัน perfect ไหมแม่
ไม่รู้ว่าคิ้วเนี่ยเหมือนสะพานพระรามแปดนะเนี่ย
ไม่ใช่นะแม่นะ
ก็ขอความร่วมมือ
ทำไม
อันนี้มันสะพานปากงิ้ว
นะครับ กับพ่อค้าแม่ขายนะครับ
เถียงเถียงอย่างนี้มันเถียงแม่เหรอ
ที่ขายข้าวขายครัวเป็นพักเป็นไม้เป็นอย่างนี้ครับที่แกงกาบแกงอย่างนะครับ แกะ
วันนี้แม่จะตีแต่งตัวสวยสวยเลย
กาบแกะอย่างออกมาแล้วนะครับขอความกรุณาเอาทิ้งในถุงดำที่เพิ่นเสียงไว้
ลูกสาวที่สูงเท่าไหร่ อีหนู
นะครับตอนนี้เอาฝากไปกองไว้เป็นที่เป็นที่นะครับ
มาก็ดีแล้วลูก นี่ วันนี้แม่มีธุระออกไปข้างนอกแม่น่ะจะไปเก็บเงินกู้สักหน่อย
หรือบางที่กลายเป็น เป็นตุ้งเป็นว่านนะครับที่เต่า นะครับขอความกรุณา
แม่จ๋า
เอาน้ำครับผมใส่ถุงปิ๊กไปเทมันได้ต้น
ดวงใจว่าตอนนี้ เราก็มั่งมีแล้วเราเองเปรียบไปก็เหมือนเศรษฐีในหมู่บ้านแห่งนี้
ขมิ้นก็ได้นะครับแต่ต้นขมิ้นก็ได้
หนูไม่อยากจะให้แม่น่ะ
สีมัน เหลืองงามดีนะครับเอาบัดนี้เอาไปเทไปกว้างไปที่ต้นค้าต้นขายนะครับต้นก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
รีดไถเงินคนยากคนจนมากนะจ๊ะแม่ เขาเองอ่ะเป็นคนยากคนจนหากแม้ว่าเขาไม่ลำบากเขาเองก็ไม่พึ่งใบบุญของแม่หรอกจ้า
จาก การค้าการขายในถนนคนเดินของเรานะครับ บอกว่าจะเป็น
หนูอยากจะให้แม่อะลดดอกเบี้ยเขาสัก
ของดีๆนะครับเอาไปเก็บไว้เป็น
ลงเล็กสักเล็กน้อยไม่ได้เหรอจ้าแม่
รู้กันได้ในถุงดำที่ต้นเขียนของเราไว้นะครับ
จะลดได้ยังไงอีหนู ดูสิตอนนี้กำลังเงินทองกำลังไหลมาเทมา
กับการบริ เรื่อง นะครับให้กับงานอยู่
แม่ลดไม่ได้หรอกลูกถ้าแม่ลดนะเงินทองก็จะรั่วไหลไม่ได้หรอกลูกอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะแม่เองน่ะ
ขายนะครับ เป็น รองเท้าวันใหม่มานะครับที่เป็นที่เที่ยวเนี่ยต้นเนี่ยโบกันสองพัน ที่เตาต้นใหญ่นะครับ มาเปิดกระจกนะครับ
เห็นแก่เงินนะลูกนะ
แล้วก็มีใครมาเก็บมาเที่ยวนะครับก็ขอความร่วมมือกับพ่อค้าแม่ขายกันนะครับ
งั้นก็แล้วแต่แม่ก็ได้จ้า
ฮะ
ว่าถามกำเตอไม่ได้แม่ตายแล้วเอาไปเผาตัวได้ก่อนเนี่ยเงินทองเนี่ย
แล้วยังมีอะไรเป็นตอนไส้ เป็นตอนไส้
เฮ้ยจะบ้าหรือไม่ตาย
ไส้
ได้แม่มันจะรีบเหนียวไปไหน
บริการพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับที่
เฮ้ยแกก็เผาเองสิ
เป็นห้างเอนะครับ
เนี่ยละ ตายไปด้วยแม่เนาะ
อยู่ล่องกลางนะครับ
เฮ้ย
บริการพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ
นี่ เจมส์
ถ้าช้าเราจะหมดไปเลยนะครับ
ฉันไม่อยู่น่ะ
ถ้าที่ชอบก็เลย
ดูแลลูกฉั ให้ดีๆนะ
ขนมสอดไส้เตา
อย่าให้ไปคบผู้ชายพายเรือนะ
อีแม่
ข้าวต้มสอดไส้กะทิ
อีแม่ แม่เอาอีจิมมาตัวอีดวงใจดูแลได้กูอีโลกดูแลดวงใจได้
และยังมีสับปะรดดูแลภูเหลืออยู่
มั่นใจว่าดูได้
บริการพ่อแม่พี่น้องอยู่หน้าประตูต้นมะขามบอกกระเดียว
ได้เจ้าเอามาเป็นตัว
นี่อีหนู
ตั้งแต่ไม่กินต้นมะอย่างเดียวนะครับ
แม่จะเชื่อดีไหมลูกดูสิรูปร่างอย่างเงี้ยแม่จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
สับปะรดดูแลหวานมันอร่อย นะครับ แล้วก็ยาหนามนะครับยาน้ำลูกชิ้นนึ่งนะครับเป็นมาคับเกพร้อมกันนะครับ
แม่จ๋า ก็หนูอะกับพี่โล่งอะอยู่กันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เวลาหนูจะไปไหนมาไหนอะหนูก็มีพี่โล่งอะติดตามไปทุกที่ทุกทาง
กับน้อง น้องติ๋ม นะครับ
แม่ยังจะเป็นห่วงอีกละจ๊ะ
น้องติ๋ม จะทำ
ตอนนี้หนูก็ไม่ได้ไปไหนเลยหนูก็จะอยู่ในบ้านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้ะ
ขนมหวานนะครับ บริการพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับแล้วก็ยังมีเฉาก๊วยบ้านมอนนะเฉาก๊วยบ้านมอน
หนูอะยิ่งเป็นห่วงแม่มากกว่า คุณแม่ ไปอะเดินทางยังลำบาก
เฉาก๊วยชาเมืองลาว
ตอนนี้แดดร้อนแดดจ้า
บริการพ่อแม่พี่น้องอยู่มีขนมจะเป็นสิ่งที่จะเพียง
หากไม่มีใครกางร่มให้คุณแม่คุณแม่ก็ต้องปวดข้อมือคุณแม่จะต้องกางเองนะคะ
ในค่ำคืนวันนี้นะครับ แจกพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกับทีมก็
เออ ก็นั่นน่ะสิ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอีหนูฟังแม่นะลูกลูกอยู่บ้านอย่าไปไหนนะและอีกอย่างอย่าคบผู้ชายพายเรือนะลูกนะ
เจ้าของนะครับ กินผิวแรงนะครับ หรือว่ากระหายน้ำหิวน้ำนะครับ ก็อยากจะชื่นอกชื่นใจนะครับ
ผู้ชายพายเรือคบไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็ยัง มีนะครับพิซซ่าญี่ปุ่น
แม่ บ้านเราอะอยู่ติดท่าน้ำงั้นหนูตกลงค่ะหนูไม่พูดกับผู้ชายพายเรือ
พิซซ่าญี่ปุ่นบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ยังมีขนมต้มญี่ปุ่นนะครับตัว
แต่ถ้าพ่อเดินมาหน้าบ้าน หนูพูดได้ใช่ไหมจ๊ะ
ถ้าตัวยักษ์ญี่ปุ่นอะไร
ไม่ได้ลูกอีหนู แม้กระทั่งหนูเห็นไก่ตัวผู้
ขนมต้มญี่ปุ่นนะครับบริการพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับไปญี่ปุ่นล้วนนะครับ
หนูก็ยังมองไม่ได้ลูก
ก็อร่อยดีนะครับ
ทำไมล่ะจ๊ะแม่
แม่หวง
ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับบริการพ่อแม่พี่น้องอยู่
โอ้โห พี่ห่วงแม้กระทั่งไก่ตัวผู้เนี่ย
หน้าประตูอำเภอบ้านที่เหนือนะครับ
เรียน
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหนูอยู่บ้านนะส่วนจิ๋มไปกับฉัน
บริการพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วก็ตำไทยนะครับ
ดูแลน้องดีๆนะ
ไทยปลาหมึกเทศปลาโร่ปลาหมึก
อย่าให้ไปไหนนะ